นักเรียนสมัยก่อนนี่ก็มีแค่ ไปถึงร้อยคนจะมาเดี๋ยวนี้ พันสี่พันห้าคนก็ยังเรียกว่า ติดตามก็ทีมงานใหญ่ขึ้นนะแต่ว่าก็ ยังติดตามนักเรียนได้เป็นเป็นรายบุคคลว่าคน คนไหนควรจะส่งเสริมไปในทางไหนแล้วก็ ต้องพยายามส่งเสริมกระตุ้นให้นักเรียน ได้มีความรู้ความสามารถมากๆมีประสบการณ์ กว้างขวางในเรื่องต่างๆไม่ใช่ว่า รู้หรือสนใจเฉพาะแต่ใน หนังสือเรียนในสิ่งที่ ครูสอนในห้องแต่ว่าให้ไปติดตามให้ใช้ความคิดให้มากๆไม่ควรจะเอาเปรียบคนอื่นให้ มีอะไรต้องแบ่งปันให้ ว่าเรารู้อะไรทำอะไรถ้าคนอื่นมีความ จำเป็นก็ต้อง ช่วยเหลือแบ่งปันหรือว่าแนะนำได้